ข้อกล่าวหาแรกคือข้อกล่าวหาที่มีคนมาบอกว่าคุณเป็นคนอกตัญญูเพียงแค่คุณไม่ยอมทำตามในสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่ยอมปฏิบัติตัวตามที่เขาบอก และโยนข้อหาอกตัญญูให้คุณเพียงแค่คุณอยากใช้ชีวิตเป็นของคุณเอง คุณอยากใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเอง และเป็นความฝันของคุณเอง จงระวังข้อกล่าวหานี้จะทำให้คุณจมปลักทั้งชีวิตไปไหนไม่ได้ทำตามเสียงหัวใจตัวเองไม่ได้ ข้อที่สองคือข้อกล่าวหาที่กล่าวหาว่าคุณเห็นแก่ตัว เพราะไม่ได้ช่วยเหลือไม่ได้ดูแล คนที่อยากจะให้คุณเป็นเหยื่อของเขา ไปทำตามในสิ่งที่เขาบอก ไปดูแลเขา แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ในชีวิตคนเราทุกคนนะคะ ต้องดูแลรับผิดชอบชีวิตของตัวเองนะคะ ในชีวิตของคนเราทุกคนนะคะ ต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเองแม้แต่กระทั่งคุณเองก็ตาม ดังนั้นอย่าติดกับดักกับสองข้อกล่าวหานี้นะคะ ถ้ามีคนมาบอกว่าคุณอกตัญญูหรือมีคนมาบอกว่าคุณเห็นแก่ตัว จงกรองดีๆ จงใช้ BS detector ภาษาอังกฤษเรียก BS detector ย่อมาจาก Bullshit detector คือคำโกหก ที่จะทำให้คุณรั้งชีวิตของคุณและไปไหนไม่ได้ จงใช้หลักกาลามสูตรของพระพุทธเจ้า อย่าเชื่อเพราะอะไรก็ตาม แต่ให้เราพิสูจน์ด้วยตัวเอง ให้เราคิดด้วยตัวเอง ถ้าใครโยนสองข้อกล่าวหานี้ให้คุณ อย่าติดกับดักเหล่านี้และพาตัวเองออกมา คิดให้เที่ยงและไปต่อในทางของคุณ และจงเป็นตัวของคุณเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ